สวัสดีลูกค้า ทุกทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาทานอาหารที่ไฮโซซูชิและก็อารุอิซูชิผมดีใจมากๆครับบางครั้งผมเห็นภาพแล้วน้ำตาแทบจะไหลอันจริงๆนะครับด้วยความเป็นผมเป็นคนคิดแบบนี้จริงๆก็ตรงไปตรงมานะครับ แม้แต่อยู่ที่ร้านผมก็สอนพนักงานเสนอเมื่อการกตัญญูกตเวทีต่อคุณบิดามารดาหรือคนที่เลี้ยงเรามา ยิ่งเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับคุณลูกค้า ตัวผมได้สัมผัสได้พูดคุยกับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่มีโอกาสดีได้พา คุณบิดามารดาพาครอบครัวพาลูกพาหลานพา ตัวเองมาทานข้าวเห็นแล้วมีความสุขดีใจแทนครับบางท่าน ในหนึ่งชีวิตไม่มีโอกาส ได้พา ครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวแบบนี้ ก็พอเห็นภาพแบบนี้แล้วตัวผมเองน่ะ นึกถึง หลายๆอย่างนะครับดีใจนะครับ ไอ้เรานี่ทำงานเราตั้งใจอยู่แล้วผมบอกพนักงานมากๆว่า ยิ่งวันครอบครัวยิ่งตั้งใจก็คือตั้งใจทุกอย่างแหละ ตั้งใจทุกวันแต่ว่าเจอแบบการแบบนี้พ่อแม่ผู้สูงอายุมาทานแบบนี้เราดีใจนะครับ ผมคนหนึ่งที่ทำงานแล้ว คิดเสมอว่าการที่เราอยู่ร่วมโลกใบเดียวกันนี้เรามีความสุขเพราะการให้ การให้นี่แหละครับมันปล่อยวางมันปลดปล่อยทุกอย่างจากตัวเรา เรามีได้มาให้มา ได้มาให้ไปเหมือนลูกค้ามาช่วยอุดหนุนเราเนี่ยครับ มาทานอาหารจ่ายเงินมาที่เราเราก็ซื้อของหลักๆแล้วคือเราให้เราให้พนักงานเราเนี่ยครับเป็นความสำคัญหลังจากขายของเหนื่อยๆมาเนี่ยเราก็ให้ดูแลกันและกัน นะครับ สิ่งที่ผมภูมิใจนะครับดีใจ แล้วก็ เห็นแล้วมีความสุขมากๆคือเห็นลูกค้าพาพ่อแม่มาทานเนี่ยแหละ ผมมีโอกาสผมก็ทำก็สอนน้องว่า บางน้องๆบางคนส่วนมากที่ร้านเราก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องๆก็เป็นคนพม่านะครับแล้วก็คนที่ประเทศลาวมาทำงานกับเราบางคนเขาก็ไม่ได้กลับบ้านสถานการณ์บ้านเมืองด้วย ไม่เป็นไรเราบอกทำงานส่งเงินส่งทองให้ท่านใช้ท่านมีความสุขทุกวันนี้โทรหากันไลน์หากันวิดีโอคอลหากัน สิ่งที่เราทำคือดูแลลูกค้าเรียบร้อยเราก็มารดน้ำดำหัวตามประเพณีไทยเรานะครับนี่ก็คือหนึ่งวันครอบครัว ที่ผมอยากให้กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทุกๆปีเพื่อหลายๆคนไม่มีโอกาสได้มาหาพ่อแม่พ่อแม่บางคนบางท่านก็แก่แล้วท่านก็อยู่บ้านเนาะคนที่เป็นลูกเป็นเต้าบางคนไม่มีเวลาเลยอยู่ไกลๆอย่างน้อยก็มีวันครอบครัววันหนึ่งที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานอาหารนะครับหรือบางคนก็ นัดกันกับเพื่อนไกลแสนไกล ผมได้สัมผัสลูกค้ามาจากไกลกันเยอะหลายท่านนะครับ บางท่านมาจากนครสวรรค์เหมือนมาเที่ยวกรุงเทพอย่างนี้แหละ ก็นัดกันมากินข้าวที่ไฮโซอาโรอี มาจากพิษณุโลก นครสวรรค์ พัทยาบางแสน โอ้ หลายที่ครับที่ผมสัมผัสนะฮะ มีความสุขครับ ที่เราได้ ทำอาหารให้ท่านได้ทานนะครับ ได้มีรอยยิ้มให้กันและกัน ได้พูดคุยทักทายกัน ดีใจมาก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  ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับ มีสิ่งใดที่ทางร้านอาโรอิและไฮโซ ผิดพลาด เราต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ คุณลูกค้าอาจจะมีอาหารช้าหรือตกหล่นอะไรยังไงก็แล้วแต่ทุกความผิดพลาดทางร้านกราบขออภัย เราก็จะปรับปรุงแก้ไขเรื่อยๆ ส่วนจุดยืนของทางร้านก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คุณลูกค้า หนึ่ง ขายอาหารราคาไม่แพงนะครับ สอง ไม่มี service charge สาม เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรทานฟรีสำหรับบุฟเฟ่ต์นะครับ ซูชิข้าวน้อยๆ อาหารสั่งเป็นชิ้นๆ ชอบหนาๆบางๆ แกล้งพนักงานได้ ทุกอย่างเราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ และคำ complain นะครับ อันไหนที่ติติงมาเราก็จะเอามาพิจารณา อันไหนสมควรก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับคำคอมเมนต์ต่างๆ คำชมมาเราก็ขอบคุณมากๆนะครับ กราบขอบคุณลูกค้าทุกๆท่าน สงกรานต์ปีหน้าเจอกันใหม่ อารุอิซูชิ ไฮโซซูชิ เรามีความดีใจสุขใจ เห็นท่านมีความสุข เราก็มีความสุข พนักงานก็มีสุข ทางร้านก็สุข ทุกๆคนขอให้สุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับผม